เห็นไหมคะ โดนกินหมดเลยนะคะเนี่ย โดนกินหมดเลยนะ ดูนี้ก็เพิ่งโดนกินเหมือนกันเนี่ย ตัวนี้นะ เริ่มนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็โดนเหมือนกันเนี่ย โอ้ โดนกินหมดเลยนะ ช่วงนี้เหมือนไม่มีอะไรให้นกกินนะ ช่วงนี้นกนี่มากินหมดเลยนะ มากินหมดเลยนะคะ มาขโมยของของเรากินอีกแล้วนะ ดูนี่ อ้าว อันนี้นะคะ เราเก็บไว้นะ ว่าจะมาทำพันธุ์เนาะ ดู เขาเอามาเด็ดไปแล้วเนี่ย ใครมาเด็ดไปเนี่ย เห็นไหมคะ ใครมาขโมยของเราเนี่ย ขโมยเมล็ดพันธุ์เราไปแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่รู้ตัวอะไรนะเนี่ย ดู มาขโมยไปเลยอะ่ะ ทั้งแก่นเลยอะ่ะ คือแบบ นี่ เด็ดลง เด็ดไปเลยนะ โอ้ย เก่งมากเลยนะเนี่ย ไม่รู้ตัวใหญ่ขนาดไหนนะคะ ดู มาแบบขโมยไปทั้งแก่นเลยนะ แก่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ่ะ ขโมยไปแล้วนะ ดูนี่นะ เรามีแต่ได้แต่ตัวเล็กๆนะตอนนี้ ได้แต่ตัวเล็กนะเนี่ย ดูนี่นะ แก่นนี้นะ แบบดูแฮร์เนาะ ผมเขาน่ะ ยังอ่อนๆอยู่เลยนะ เพราะว่าฝนตกลงมาเนาะ ก็แก่นนี้นะคะ ดู ไม่เต็มนะ เพราะว่ามันแบบมันร้อนนะ ร้อนแล้วมันตาย แล้วก็ตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วก็เพิ่มแบบนี้อ่ะ มันเต็มอยู่นะ แต่ว่าแก่นของมันดู ฝักเนี่ย เมล็ดของมันเต็มนะคะ แต่ฝักของมันไม่เต็มนะคะนี่ อ้าย ได้กินตัวสวยๆนี่แบบนกเขากินไปกินหมดเลยอะ เราทำเหนื่อยๆนะคะ แต่ว่าสัตว์อื่นก็มากินหมดละ เอาออกหมดเลย เรานะคะทำจนหน้าดำหมดแล้วเนี่ยนะคะ ทั้งไปเล่นทะเลบ้างนะคะ อยู่แถวนี้ก็ร้อนเนาะ เล่นทะเลนะคะ ทำไร่ทำสวนนะ ก็หน้าตานี้ดำนะ ก็กำลังหาวิธีอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงให้หน้าแบบกลับมาขาวเหมือนเดิมนะคะ คนยิ่งขี้เหร่อยู่ละ ตอนนี้มาทำไร่ทำสวนก็ขี้เหร่อีกนะคะ เดี๋ยวกลับไปไทยแล้วเขาบอกว่า โอ้ เธอไปอยู่สหรัฐไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมหน้าตานี่ดำกว่าเราอีกเนี่ย <laughs> เสียชื่อหมดเลยนะเนี่ย อยู่สหรัฐเราก็เหนื่อยนะ ไม่ได้แบบอยู่สบายนะคะ สหรัฐก็เหนื่อยเหนื่อยนะคะ ไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยนะคะ ทำงาน 5 วันนะ 5 วัน บอกสามีว่าเหมือนรู้สึกว่าแบบตัวเองนี่ทำงานนี่คือวันหนึ่งนี่ 24 ชั่วโมงเนาะ เพราะเรามีลูกหกนะคะ ก็ทำงาน 24 ชั่วโมง <laughs> ไม่มีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าลูกเรานี่แบบเหมือนกับเป็นชีวิตจิตใจของเรานะคะ ก็ ถ้าเขาได้ดีนะคะ ดูแลตัวเองได้เราก็หายห่วงนะคะ ตัวเรานี่บางครั้งบางคนเขาก็ว่า โอ้ มีลูกเยอะนี่ไม่ดีหรอกนะคะ แต่ว่า เราเป็นคนชอบครอบครัวใหญ่นะคะ ชอบครอบครัวใหญ่ก็ แล้วแต่นะคะ ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ส่วนเรานี่คือแบบเราชอบค่ะ ลูกหกนะคะ สาวห้าหนึ่ง ลูกชายหนึ่งคนเองนะคะ ก็ สาวห้าคนนะ ไม่ใช่สาวห้าในละครนะคะ สาวห้าค่ะ ลูกสาวห้าคนค่ะ โอ้ย ดูข้าวโพดของเราปีนี้นะคะ แบบ โอ้ย ไม่ได้เยอะเลยนะ ไม่มีข้าวโพดให้เก็บเลยนะปีนี้ ดูตอน โอ้ย แบบ ฝนตกลงมาแล้วข้าวโพดก็ดีขึ้น แต่ว่าคือมันสายแล้วอะนะ มันสายแล้วก็คือฝักของมันนี่ไม่รู้จะแบบเป็นหน้าตาจะเป็นแบบไหนแล้วนะคะ ดูนก เห็นไหม ได้ยินเสียงนกไหม นกตัวนั้นเลยอะ มากินข้าวนี่ สงสัยเราอยู่นี่ก็คือแบบ หาข้าวโพดไม่ได้นะ กินข้าวโพดไม่ได้นะ ดู ออกมาเสียงร้องจิ๊ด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 ให้เราแล้วนะ เห็นไหมคะ อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวส่องให้ดู ไปไหนละ อยู่นั่นไง อยู่นั่นไง วันนี้ก็จะหายากหน่อยเนาะ แต่คงได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย นั่น <coughs> เห็นไหมคะ นี่นี่นี่ ตัวนี้เลยนะ ชอบมากินข้าวโพดของเราอะ อยู่ตรงนี้เลยนะ เนี่ย นี่ ตัวเล็กเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ซุ่มเต็มแล้วนะ นี่นี่ บังข้างหลังนั่นเนี่ย สองผัวเมียด้วย โอ้ย ตอนนี้ดู จิ๊ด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 เลยนะนี่ สองตัวนี้เลย สองผัวเมียนี่เลย มาขโมยข้าวโพดของเรากินหมดเลย ตอนนี้เรามาทำไร่เนาะ มาเก็บข้าวโพดนะ ก็แบบ เขาก็ไม่มี เขาก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวแบ่งๆ กันกินนะเนี่ย สงสัยเขาก็มีลูกมีหลานเหมือนเราเนาะ <laughs> มีลูกมีหลาน สงสัยเขาก็มาเก็บข้าวโพดเราไปให้ลูกหลานเขากินมั้ง ไม่เป็นไร แบ่งกันกินนะ โอเคนะ เดี๋ยวเก็บข้าวโพดก่อนนะ เดี๋ยวพูดกันเยอะแล้วข้าวโพดก็ไม่เสร็จสักทีนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ